ทำอะไรฮะ ทำอะไร
ยืนมองธรรมชาติ ดูวิวฮะ กำลัง อ๋อเขาทำตึกเชื่อมกันนะเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับ
ขอต้อนรับสู่เวียดนามว้า
โอ้
โอ้เจ
ไอเจม
อะไร
น้ำหก
โอ้ ฮัลโหลฮะ
ฮาลาโห
ตอนนี้เราอยู่วอนอกันนะจ๊ะ
อยู่วินนี่กันนะจ๊ะ
ไม่เวียดนาม
อ๋อ
มันมีทางเชื่อมด้วยอ่ะ เราให้เขาว้าว
เขาเรียกว่าประตูสวรรค์
เราให้เขาเห็นวิวไม่ได้ใช่ไหม
เขากำลังแข่งว่ายน้ำกันอยู่
กระโดดลงไปตรงนี้
ไม่น่า จะรอดปะ ถ้าเกิดนักว่ายน้ำแบบระดับโลกอะที่เขาแบบ
ไม่รอด <laughs> ไม่รอดเราอยู่ชั้นอะไร
ไม่ได้เขาแบบ ไม่แบบ ไม่แบบ ก็ไม่ได้สูงมากปะ11
สูงค่ะ <laughs> ไม่สูงมาก
เอาไม่ถึงนักว่ายน้ำพวกที่เขาโชว์ท่าสวยอะ ที่เขาลงกันเป็นอะเขาคงไม่กลัวหรอกมั้งกระโดดแค่นี้ หรือว่ากลัว
ว่า สวัสดี <coughs> ไม่มีอะไรจ้ะ
ไม่มีอะไรทำกันเลยฮะ
ไป
ทุกคนคิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันนะครับ
มาหาอะไรทำกันดี
เราจะมารีวิว อะไรดีกว่า รีวิวกาแฟชงกาแฟกินบ้างเพื่อน
ติดแดน
นี่ไงเราก็ชงกาแฟให้ทุกคน ชงกาแฟกินเลย
จริงๆอันนี้ดีอะ
เอาปิดนี่
ชอบ
นี่ไงแต่เราไม่ต้องโชว์ เราจะมา ไปที่นี่เขามีเนสกาแฟด้วยอ่ะ
นี่เน็ตกาแฟ
เนสกาแฟ
ชงเลยเพื่อน
ลองเอ้ยกูชอบกินกาแฟกูไม่เคยกินกาแฟร้อนเดี๋ยวจะลองกินเนสกาแฟ
ปกติกินกาแฟเย็นอ่ะ
ใช่ปกติกินแต่กาแฟเย็น
อ่ะปกติไปสั่งกาแฟสั่งอะไร
มีอยู่สองอย่างคือลาเต้ไม่หวานกับอเมริกาโน่ไม่หวาน
อ่า
ก็คือผมจะเป็นคน
ก็คือกินไม่หวาน
เป็นคนกินกาแฟไม่หวานเลย กินกาแฟหวานไม่ได้ กินแล้วเดี๋ยวมันจะอร่อย
ตรงนะที่เมื่อกี้พูดคือเขาได้ยินกันเหรอ
จริงปะเนี่ย
ทำไมอ่ะเขาพูดว่าได้ยินนะ <laughs> ไม่มีอะไรนะ
ไม่มันจะดีขนาดนั้นแหละ ต้องไปซื้อมาใช้เลยทำไมมันจะดีขนาดไหน
ว่างใช่ครับพี่
จริงกับว่างอีกฮะ
ท่านมาร์คว่างจ้ะ สู่มีพลังเวอร์
กดยังไงอ่ะ
ใครอยากอยู่ในไลฟ์ก็มาห้องเราได้นะจ๊ะ
เป็นห้องดินแดนสวรรค์
เฮ้ยชงจริงเหรอ
จริงผมอยากกินกาแฟจริง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นะอ่ะ สวัสดีครับ
เรามีเรื่องอะไรจะมาเล่าเพื่อน
เรื่องเล่าเหรอ
เอาจริงๆ แฟนมีตเนี่ยครั้งนี้ที่มาพร้อมกัน9 คนอะไม่ได้มี อย่างนี้นานแล้วนะเราไม่ได้เจอกันอย่างนี้ครบ9 คนนานแล้ว
หลายเดือนนะ
หลายเดือนอยู่
2-3 เดือนได้ถึงไหม
ครั้งสุดท้ายที่เราไปด้วยกันคือ
ฟิลิปปินส์
เหรอ
เนี่ย <laughs> เป็นคำถามที่เสียวอ่ะทำไมแอร์มันเย็นวะ น่าจะฟิลิปปินส์ ใช่ครับ
ตอนนี้แป๊บนะมีใครอยู่บ้าง วินนี่ไม่อยู่ใช่ไหม วินนี่ไม่อยู่โอเควันนี้วันเกิดวินนี่นะทุกคน แล้วเราจะ
แล้ว
ทำเป็นไม่รู้
เราจะทำเป็นไม่รู้
เราจะทำเป็นไม่รู้
เพราะว่าตอนเช้า เราก็
ไม่รู้
จริงๆ
<laughs> ไม่แต่เราจะทำเป็นไม่รู้แล้วตอนเย็นเนี่ยเราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดวินนี่เอ้ยวินนี่
เซอร์ไพรส์มินนี่กัน ก็คือลองโยนมินนี่ลงสระว่ายน้ำ
ใช่แล้วก็อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดมินนี่กัน
ไม่แต่ จริงๆอ่ะ เสียวอยู่ว่าถ้าที่แฟนมีตเนี่ย ที่เราไปเล่นเนี่ยเขาอาจจะแบบเซอร์ไพรส์กันไปแล้วบนเวทีอ่ะ
ใช่เขาเซอร์ไพรส์แน่แหละ
แต่เราไม่ได้เซอร์ไพรส์เองนะไม่เอาอ่ะ
ไม่ยอมใช่ไหมเพื่อนเรา
ไม่ยอม
ต้องเซอร์ไพรส์เอง
เออ
เอ้ยแต่ผมว่าผมจะชงอร่อยนะเนี่ย
แค่ใส่ผงแล้วก็ใส่น้ำแค่นั้นเอง
เฮ้ยมันต้องใส่ น้ำตรงน้ำตาล อ่ะ นายดมกลิ่น กลิ่นเขาหอม
นี่กาแฟเขาหอมเหรอ
หอมอยู่แล้ว ไม่แต่กูชอบดมกลิ่นจริงเพราะเวลาปลาชง
เอ้ยมันหอม
ปลาอยู่บ้านปลาก็ชอบกิน
ตอนคัดจมูกเนี่ย ได้เลย กลิ่นนี้มันล้าง
อ๋อที่ <laughs> ล้างเหรอ
จมูกมันล้าง <laughs> ช่วงนี้ทุกคนชอบฟังเพลงอะไรกันครับ ช่วงนี้ผมชอบ
เอาละ
Standing Next to You
ช่วงนี้ผมฟังเอาอะไรก็ว่ามา
เฮ้ย
อุ้ย
ดีเพลงดี
เอ้ยอร่อยอะเนี่ยผมชงอะ
นี่คือใส่ชงอะไรไปบ้างใส่อะไรไปบ้าง
ใส่กาแฟ Coffee Mate น้ำตาลนิดหน่อย
อ้าวไม่ได้กาแฟ
ในกาแฟเลย
อ๋ออ๋อ
เน้นๆคือในกาแฟ
แล้ว แล้วมีไอ้นี่ไหม
Coffee Mate หน่อยหนึ่ง
แล้วใส่น้ำตาลใส่นมอะไรไหม
ใส่น้ำตาลไม่มีนม จะใส่ใจทำตอนทำ
ไม่เอาละ
เอาอะไรว่ามาสิ
<laughs> So good very good
นะ
งาม
งามแท้สุดในปัตตภีอ่ะจะบอกให้
คนในไลฟ์โปรดบอกข้าที
เฮ้ย
ใครงามที่สุดในปฐพี
ไฟแบบ influ
เฮ้ยเออดีขึ้น
ไฟ influ อะ
เฮ้ยอยากตัดผมแล้วอะครับ
ไปเดี๋ยวเอา
ซีรีส์เรื่องใหม่อะ <coughs> ไม่มีอะไร
คุณจะไว้ผมยาวปะ
ไม่มีอะไร
เอาคุณพูดเหมือนคุณจะแบบ เขาเรียกว่าขายแบบเฮ้ยมัน
<laughs> มันบอกไม่ได้ซีรีส์เรื่องใหม่เนี่ย
ไหนลองบอกเลยว่ามันจะสนุกยังไง
มีอะไรที่เซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนอ่ะที่มีอยู่สองอย่างแหละที่เป็นอะไรที่แปลกใหม่คือ
คือพี่ออฟเล่นด้วย
นะ ไม่ใช่ <laughs> มีนักแสดงใหม่โชกุนกับปาน
โอ้โห อ่ะ
มีโชกุนกับปาน
อ๋อที่เป็นเรื่องของนายใช่ไหมที่เป็นใส่ชุดนักเรียนมีแต่คนบอกว่าน่าดูชื่อเรื่องอะไรนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แน่นอนมันเป็นเรื่องที่ตอนนี้เปิดตัวไปนี่คือยอดวิวที่หนึ่งนะ
สุดๆเลยวะชื่อเรื่องอะไรนะ
My Love Make Up
My Love Make Up ภาษาไทย
เขียนรักด้วยยางลบ
เขียนรักด้วยยังลบใครแต่งชื่อเรื่องคล้องกันจริงๆไม่ผมชอบเขียนรักด้วยยังลบ
อืม
ทำไมต้องเขียนรักด้วยยังลบคุณรู้ปะ เอาขอโทษที่ถามด้วยกัน
เชื่อไม่ได้ยินหรอกโอ๊ย
คุณไม่คุย คุณบอกเลย
ไอ้ปอม โอ้ยเหนื่อย
อยู่เฉยๆก็น่ารัก
สวัสดีจ้า ทุกคน
โอ้ ย
เว้ยอะไรอะไร
ร้อนร้อน ลวกลิ้นเลย
ทุกคนเดี๋ยวสตาร์ลิมปิกจะมาแล้ว พร้อมอยู่ทีม Shadow Eagle ผมอยู่ทีม Lightning Cheetah อุ้ยเราใส่เสื้อสีแบบสีทีมเราเลยวะ
สีทีมเนี่ย ก็ไม่ต้องถ้าเกิดจะเชียร์เรื่องกีฬาอย่างเงี้ยฟุตบอลไม่ต้องเชียร์ก็ได้เพราะยังไงสีดำก็ชนะอยู่แล้ว
อืมอืม
สีไอ้โฟสอยู่สีอะไร
อยู่สีกูอ่ะ
เอาสีมึงอ่ะ
เออ แต่โฟร์นี่เก่งโฟร์เก่ง
ก็เงินงั้น
เอ้ย
ก็เงินงั้นในน้องคนนั้นน่ะ
เคยเจอเจมโฟร์รวมพลังว่า
เจมส์โฟสลงพลังอ่ะ
เรียกว่าอะไรนักกีฬาจุฬา
กับ
นักฟุตบอลจุฬา
นี่
yeah
นักกีฬาจุฬานักฟุตบอลกิจ
นี่มีทีมผมมีฮงด้วยฮงอยู่คณะผมฮงไหนแค่
แล้วหงเตะบอลไหม
เตะบอลเก่งด้วย
จะได้เท่าผมหรือเปล่า
มิดฟิลด์
ทีมผมดีกว่ามีใครบ้าง
มีใคร
มีไอ้มิก
มิกนี่คือเตะบอลเป็นปะ
โอ้โหใช้คำว่าช่ำชองดีกว่า
จริงเหรอเก่งเหรอเอ้ยไม่เคยรู้
ก็ feel ลูกโรนัลโดกลับมาเกิดอะ
โอ้โห
ไปเล่
ไปเล่เลยเหรอ
ไม่รู้อวยไว้ก่อน
มีคุณมีใครอีกมี
ที่เก่งๆเลยนะ ก็มีผมเนี่ยแหละ
ปิดไลฟ์เถอะ ขอร้อง
เอ้ยขอดูก่อนจำไม่ได้ อ๋อมีคุณโอมพวัตไง
โอมพวัตคุณโอมพวัต แต่เดี๋ยวนี้เขาไปสายซิ่งแล้วนี่
โอ้โหชวนผมไปทุกวันอะ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นสายซิ่งแล้ว
แต่ผมไม่กล้าดิผมกลัว
ผมก็กลัว
จะลากผมไปให้ได้เลย
เจมกินข้าวยังกินแล้วจ้า น้องจูมุเป็นไงบ้างคุณต้องเรียกท่านหลอดนะเข้าใจปะ
ท่านหลอดจูมุ
ว้ายอะไรอะอะไรออกมาเจมขอสามท่านน่ารักไม่ให้จ้ะ
ทำไมเราใจร้ายอะ
ไม่ให้ ใครดูอยู่บ้าง Let me see ตอนนี้ที่ไทยกี่โมง
เวลาเดียวกันเพื่อน
อ้าวเหรอ
ครับผม เอ้าทำไมไม่เห็นมีเลยตอนนี้
Standing next to you ปั๊บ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 
หาไม่เจอ
ปั๊บ หาอะไรไม่เจอ
ว่าใครอยู่ทีมอะไร
Search Google ดิ สตาร์ลิมปิกฟุตบอล เรามีบอลเรามีแบดแล้วเราก็มี บาส ผมแข่งบอลจริงๆตอนแรกผมอยากลงหมดเลย ผมอยาก <coughs> ลงบอลกับแบดอะบาสนี่อาจจะไม่ค่อย แต่ว่า สรุปแบดไม่ได้ ต้องให้ เรียกอะไรมือใหม่เขาเฉิดฉาย
เขาให้แบบเด็กๆเล่นดีกว่า
ให้เด็กเล่นดีกว่าแบบตัวเก่งๆก็เก็บไว้ดีกว่า เดี๋ยว พี่มาร์กกับพี่เตเขา ร้องไง แค่ทุกวันนี้แบบยังไม่ได้เล่นด้วยกันยังไม่ได้อะไรด้วยกันแค่นี้ก็ทะเลาะกันตายแล้วในทวิตเตอร์
เขายัง ทะเลาะกันโอ้โห
งงทีมตัวเองนะจ๊ะ แต่ทะเลาะกัน <laughs>
เถียงกัน
ชี้หายวายวอด
แล้ว สองคนนี้คือถ้าเถียงกันเมื่อไหร่อะ น่าจะโคตรฮา
อยู่ในทีมก็คือแย่งกันตีอ่ะ มีน้ำไหม
อะไรนะเพื่อนโอ้โห
I am so huge
เขาเรียกว่าเต็มระบบน้ำ ขอโทษเลยกันหาไม่เจอว่ะ สตาริมปีก มันมีคอนเสิร์ตด้วยนี่ใช่ไหม
อืม
มาร์คพา มาร์คพาขิดมา
ไหน
โฟร์อยู่ไหน
เขาอยู่ไหนไม่รู้เขาจะอยู่ไหนก็
โฟร์น่าจะหลับ
ทุกคนอะอยู่ในห้องตัวเองตอนนี้
ถูกต้องฮะ
เฮ้ยเรามาโชว์แว่นที่มึงเพิ่งซื้อ
อ๋อ
โชว์แว่นที่มึงซื้อ
นี่แต่คนอื่นเขาจะไม่เห็นแบบที่ผมเห็นไง
แต่ติดสปอนไม่ติดหรอก
ไม่ติดไม่มีอันนี้เลย
เทคโนโลยีใหม่
ทุกคนนี่มันคือเทคโนโลยีใหม่มันแบบมันล้ำเลิศมาก
ระวังป่วยนะป่วยแล้วจ้ะ นี่อันนี้คือแว่นที่ไม่ใช่แว่นธรรมดา
มันคือแว่นแบบโทนี่สตาร์ค
ใช่อันนี้คือถ้าเรียกได้คือ Edith นะ
มันคือแบบ
มีจาวิทมี Edith มีอะไรอยู่ในนี้หมด
แล้วอีกหน่อยผมว่ามันคงแบบเป็นอย่างนั้นจริงอะ
ใช่
แบบคงเบากว่านี้
อันนี้เรียกได้ปะเรียกแบบ
ไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหลแล้วมันจะขึ้นมา
ยังไม่ได้
ให้เขาดูข้างในเขาดูข้างในทุกคนเห็นอย่างนี้อาจจะไม่มีอะไรใช่ไหม
อาจจะแว่นธรรมดา
แต่นี่
มันคือของจริงฮะ
<coughs> อันนี้มันคือแว่นที่เรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าแว่นเหมือนแว่นลงหนังใส่แล้ว
เหมือนคุณยก SF มาไว้ในนี้
ใช่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วไปดูที่ SF อาจจะสบายกว่า
SF ก็สบายกว่าอันนี้มัน
อันนี้แบบพกพาอันนี้แบบพกพาแบบไปข้างนอกไปต่างจังหวัดพอจะได้แต่
หนัก อันนี้ อันนี้ก็พกพา แต่จริงๆไป SF เนี่ยโอ้โห
ถ้าไป SF ดีกว่า
ดีเลย SF นี่เรียกว่าอะไรเครื่องเสียงเครื่องโอ้โหจอเขา
มันจะสบายกว่า ภาพเขายิ่งชัดอะไรเขาดีหมดที่นั่ง
ใช่ใช่ <coughs> ขายชิบหาย
กูนี่ก็อันนี้เหมือนกันนะ
ใช่ I love you นะ SF มีอะไรอีกมีอะไรอีกต้องขายอีก แบรนด์ครับแบรนด์ซุปไก่สกัดนี่ก็เมื่อเช้านี้เพิ่งกิน
อ้าวทุกวันนี้แม่ผมไม่กินทุกเช้า ขอโทษจ้ะที่เสียงดัง